ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวย ไม่ปักเว็บพนัน ตอนแรกว่าจะกลับแล้ว ก็เลยเอ้า มาขอโชคขอลาภจุดธูปปู่กันเลยนะครับ จะได้รู้ว่าเลขที่ลูกได้ให้ไปเนี้ยในใบแดงว่าความมั่นใจจะเยอะเท่าไหร่ จะได้มั่นใจจะเร็วแล้วปู่เด้อก็เลย ตอนแรกจะกลับแล้วเลยตัดสินใจว่าโอ้ถ่ายคลิปตรงเจ้าแม่ไทรทองเสร็จถ่ายคลิปที่มาขอปู่องค์ดำเสร็จ ไม่กลับดีกว่า จุดให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยเนาะเพราะว่าจะได้แบบมีเวลาตั้งแต่เนิ่นๆ จะได้ไปเตรียมตัวหาโชคหาลาภกัน ตอนนี้หมาก็มาเพิ่มน้องหลง <laughs> กับน้องเสืออ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราเอาธูปมาจุดอีกก่อน เพราะว่ามันคนละช็อตนะครับ เพื่อที่จะทำการขอโชคขอลาภขอพร ว่าเลขจะขึ้นมาตรงไหมอยากรู้เหมือนกันนะทุกคน ผมก็อยากรู้เหมือนกันเมื่อแหละพี่น้องเขาขั้นในกินอยู่ผู้เดียวเพราะให้อยู่หมาอยู่เป็นหมู่หมาก็อยู่เป็นหมู่หลายตัวอยู่ไฟเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อคลิปนี้อาจจะลงสาจักหน่อย แต่ว่าบ่ลงสาดอกสิลงให้ไว้อยู่มันเป็นคลิปต่อกันพี่น้องบ่ได้ร่วมใส่กันนะเป็นฉากไปฉากมันให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อที่อาจารย์มาจุดไว้เนี่ยอาจารย์จะได้มั่นใจไงว่า มันมี8อีหลีบ่ละมัน8อีหลีเนี่ยมันตรงกันบ่ได้ไหมมันสิได้เพิ่มความมั่นใจคันบ่ตรงก็บ่เป็นหยังพี่น้องงวดก่อนก็บ่ตรงเห็นบ่เดี๋ยวอาจารย์สิวิเคราะห์อีกเทื่อนึงหลังจุดแล้วอ่ะก่อนอื่นเฮาก็กดไลค์กดแชร์ก่อนเด้อพี่น้องอยู่ผู้เดียวลงทุนบัดนี้ล่ะโอ้มาซอกหยังโอเค ผลิตวานะเมตังสเมตาปทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสเกกาเมจรูเปคิริสิขะละตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนาคเนเหหะวัตุเมเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลธรวิสเมยาคาคันธามนาคาติตันตาสังเกยังมุนิวารวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสมนกาโรยมทันตาธรรมสมนกาโรยมทันตาธรรมสมนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกอาจารย์นอตตี้ตอนแรกว่าสิเมื่อแล้ว ก็เลยตัดสินใจเข้ามาขอโชคขอลาภขอพรนำปู่ที่จุดธูปธูปตัวนี้เป็นธูปที่ใส่ไว้เสี่ยงทายในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ลูกอยากให้ปู่ขึ้นมาให้เบิ่งว่าปู่จะเมตตาให้ตัวใดงวดนี้อยากให้ขึ้นมาตรงกับใบแดงใบแดงของลูกมีอยู่4คู่ใบแดงก็คือ 87 82 72 85 87 82 72 85 3ตัวมี 872 875 เม็ดเดียว 8778 อยากให้ปู่ขึ้นมาตรงกันในบ่เพื่อเรียกความมั่นใจเสริมความมั่นใจให้ลูก ลูกจะได้มีความมั่นใจแล้วก็ได้รู้ว่าเลขตัวเนี้ยมันเป็นตามาแล้วปู่เด้อขอปู่โปรดเมตตาในเด้อมันก็สุยมา3งวดแล้ว อยากให้เขาเข่งๆเอาล่างก้อนแล้วจังเอาบนเอา3ตัวแตกเอาแบบให้คนซาสะเทือนอีกครั้งซาฮอนเมืองสวรรค์หมดเด้อปู่เด้อบัดนี้เด้ออย่าให้ผิดหวังไรเด้อทุนมันสิเหมือนแล้ว ให้ปู่โปรดเมตตา FC เพิ่นก็ถ่ายอยู่ แล้วก็ถ้าสำเร็จลูกขอบนปู่เลยลูกจะนำกองเงามาแก้บนปู่แห่อ้อมสำนัก3รอบพร้อมกับเทแป้งใส่หัว8ปองมือแห่น้ำเด้อปู่เด้อปู่โปรดเมตตาเทมือถึกเลขแล้วกับมือแห่อีกน้ำเด้อปู่เด้อปู่โปรดเมตตาลูกแน่เด้อให้สำเร็จเด้อแล้วก็ผลไม้เก้าอย่าง4ชุดดอกกุหลาบ99ดอก4ชุดถวายปู่ดำปู่เวทดอกยามนี้จันทาเด้อสาธุโปรดเมตตาลูกแน่เด้อ พี่น้องเดี๋ยวผมสิจุด แล้วเนาะ เดี๋ยวผมสิจุดแล้ว เดี๋ยวพี่น้องยังถาเบิ้งพร้อมกันเมื่อกี้กับม้ากวน ฝากกดไลค์กดแชร์นะล่ะพี่น้อง ให้จุดไว้มองบักแอปเปิลนี่ละ หิวเข่าก็หิวได้นี่ มันก็ดึกเลยได้พี่น้องคันในเมื่อเฮี้ยนอยู่ <laughs> เอาบักซาลี่ก็ได้ ให้ตรงกันเด้อปูเด้อให้มี8แน่ในนี่ ว่าแล้วมี8ลูกก็ดีใจแล้วบ่ตรงก็บ่เป็นหยังพี่น้องลองจุดเบิ่ง สิได้ฮู้ ตรงบ่ตรงเดี๋ยววิเคราะห์เหมือนงวดก่อนไม่ตรงกันผมก็บอกว่าผมไม่ชอบหรอกตัวนี้ ผมชอบใบแดงมากกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวผม จะเป็นคนวิเคราะห์ให้อีกทีนะครับ นี่8เด้อ ให้ตรงแน่เด้อปู โอ้ถ้าตรงนี่คือแบบ สุดยอดมากอะเดี๋ยวเราไปไหว้ย่ารอเดี๋ยวเราเดินมาดูพร้อมกัน ว่าจะตรงไหมนะครับไม่ตรงก็ไม่เป็นไรเอาไว้ไปเสี่ยงทายเผื่อเป็นทางเลือกงวดก่อนมันก็ดังแห้งอันพร้อม อันนั่นแหละครับ72งวดก่อนเอ้ย70มันออก700ซ้ำ พวกนี้พี่น้องหมากับนอนเป็นจุดได้เฝ้าผม นี่เดี๋ยว นอนเป็นจุดนะครับ นู่นก็มี ไหว้ปูเวทก่อน ปูเอ้ยลูกก็มาขอโชคขอลาภ16 กุมภาพันธ์ 2568เลขสุยมา3งวดแล้วปูงวดเมื่อกี้ออก700มันถืออยู่แต่มันบ่ได้เงินบ่เอา ผ้าแดงลูกซักมาให้แล้วลูกกำลังที่เปลี่ยนให้16 กุมภาพันธ์นี่ลูกอยากให้มันออกล่างก่อนนะจังเอาบน มันสิเมื่อทุนแล้วให้ปูเมตตาซอยในเด้อพลังลูกซื้อถุงปืนถุงหยังหมดแล้ว ออกใบแดงลูกใบแดงลูกมีอยู่4คู่มีซื้อหยังก็ได้ให้มี8 8 7 8 2 7 2 8 5 8 7 8 2 7 2 8 5 3ตัวมี8 7 2 8 7 5เม็ดเดียว8 7 7 8สัตว์สำเร็จลูกสีน้ำกล่องเงาไม่แห่แก่บนให้3รอบ พร้อมกับที่แป้งใส่หัวมือแห่น้ำกับมือรุ่นเลงน้ำแล้วกับผลไม้เกายางสีชุดดอกกุหลาบ99ดอกสีชุดถวายปูเวทปรุงแหลมหมงยามนี้จันทาเด้อเมตตาลูกเนี่ยเด้อ ธูปลูกกระจุดแล้วให้ขึ้นมาตรงกันได้เด้อตรงปู่องค์ดำทุกคนคลิปนี้ก็เรียวๆเลยนะครับอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงเพราะหิวข้าว <laughs> จะกลับไปกินข้าวด้วย ตาไล่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้กินข้าวอยู่ องค์ย่ามานี่ ย่าเอ้ย ธูป ลูกกระจุดกระปูองค์ดำให้ขึ้นมาตรงกันครับใบแดงลูกในเด้อวันที่16 กุมภาพันธ์ 2568มาขอโชคขอลาภ ใบแดงของลูกก็มี87 82 72แล้วก็85 87 82 72 85 3ตัวมี872 875ไม่เดียว8778ให้ขึ้นมาตรงกันในเด้อถ้าสำเร็จลูกสีน้ำกล่องเง่ามาแห่แก่บนสำนักเฮา3รอบพร้อมกับผลไม้เก้าอย่าง4ชุด ดอกกุหลาบ99ดอกที่อยู่ถวายองค์ช้างนี้จันทาองค์ปู่ดำองค์ปู่เวท ให้สำเร็จในเด้อแล้วก็ลูกสิ เทแป้งใส่หัวพร้อมมือรุ่นเลขแล้วก็มือแห่ลูกกะทิเทใส่อีกเด้อ8ปองเด้อปูเด้อเด้อยาเด้อ ให้สำเร็จในเด้อแล้วก็ทุนเฮามันหมดแล้วแหมมันมีแต่เสีย3งวดกี้กับเขาอยู่แต่บ่ได้เงินบ่เอาใครที่ออกล่างกับ82ใครที่ออกบนก็ให้อยู่คู่หลังแม่ปูยาบ่ให้เอาอยู่คู่หน้าให้เอาล่างแล้วเอา3ตัวบนน้ำเด้อให้ลูกมีทุนมี อย่างขึ้นมาแล้วเรียกศรัทธาให้แน่สาธุเด้อยาเด้อธูปจุดแล้วน้ำปูงดำขึ้นมาให้เบิ่งแน่เด้อ อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับทุกคนตอนนี้อยู่คนเดียวก็พูดไวนิดนึงผมหิวข้าว น้องหยง <laughs> ผมยังไม่กินข้าวเลยครับเดี๋ยวผมก็จะกลับไปกินข้าวแล้ว เฮ้ยตัวแรกขึ้นมาแล้ว ตัวแรกขึ้นมาได้5ครับทุกคน แค่ว่า5 4 8เด้อพี่น้อง ตัวที่2น่าจะ4ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน ตัวแรก5รอลุ้นกันอีกทีครับ ถ้า2ตัวแล้วแม่ตัวสุดท้ายแม่น8ป่ะเนาะแม่นบ่เนาะ ตัวแรกนี่5ชัดเจน3ตัวสุดท้ายนี่เบิ่งบ่คันออกพี่น้องเอ้ยพี่น้องว่าเป็นเลขหยัง ห้อยกันขึ้น8นี่ก็ตรงใบแดงเลยล่ะปูขึ้นมาให้ตรงแน่มันจะ ได้มั่นใจกันว่าตรงนี่ก็ มันก็ต้องไปรุ่นอีกแต่5น่ะเห็นแล้ว3เนี่ยแต่ว่า3เนี่ย3กับ8ก็ตัวเดียวกันก็เป็น5 8แล้วตัวสุดท้ายนี่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งเนี่ยคือเป็น คดๆจังสั่นเบิ่งบ่ออกเลยว่าพี่น้อง เลขหยังละบาทเนี่ยคือเป็นสั่นปู8บ่8กับ8ล้วนนี่หรือเป็นหยังสั่นเนาะเนาะ เราล้อรุ่นพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อจักตัวใดดอก ตัวใดเนาะแม่ตัวสุดท้ายนี่มันแปลกๆว่าพี่น้อง เบิ่งบ่ออกเลย ตัวใดเนาะ แหม สุด โอ้ เบิ่งบ่ออกมานี่ คือเป็นจั่งซั้นตัวสุดท้าย เลขหยังล่ะบาดเนี่ย พี่น้อง เลขหยังครับพี่น้อง 8 บ่ ทุกคนว่าเลขหยังคือเป็นจั่งซั้นตัวสุดท้าย เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เลขที่เห็นข้างหน้าครับ 535 พี่น้อง 535 ซึ่งถามว่าตรงไหม ตรงนะครับ เพราะว่าอะไร 8 กับ 3 ก็เป็น 585 แล้ว 5 มีอยู่ 2 ตัว ตัวสุดท้ายไม่ชัดเท่าไหร่ ก็จะเป็น 2 เฮาแปล 3 เป็น 8 5 2 ตัวแปลเป็น 2 82 มี ซึ่งไปตรงกันกับใบแดง แล้วเป็นตัวที่ชอบเลยก็คือ 8228 มันไปชนกันตำแหน่งนั้น 8228 เพราะว่า 585 ได้อยู่นี่ 5 มี 2 ตัวก็เป็น 2 82 85 แหม ตัวเน้นเลยพี่น้องเอ้ย สาธุเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ หิวข้าวสิเมือแล้วเด้อพี่น้อง มือสั่นไปหมดแล้ว ขอให้โชคดีนะครับ เป็นเศรษฐีร่ำรวยทุกคนครับ ครับ อาจารย์นอตตี้ก็มาจุดธูปให้ มื้อนี้ก็หิวข้าวแล้ว ก็สิเมือกิน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ยังเบิ่งยังเป็นกำลังใจให้กัน ขอให้พี่น้องโชคดีครับ เน้นๆ หรือเก่าล่ะ ธูปปู่นี่ ผมแปลให้คือ 585 585 แล้วก็ 5 มี 2 ตัวมัน 82 นำนี่ 8285 ครับ สาธุเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเฮาได้แห่นำกันครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ไปแล้วครับ สวัสดี